สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่จริงว่าตอนแรกว่าจะรอสมาชิกอีก10ท่านนะ เราจะได้แบบประกาศเป็นทางการไปเลยอย่างเงี้ยกลับมานะ แต่ว่า ยังไม่มานะยังอยู่ที่81รายนะ ทีนี้บังเอิญว่ามันมีเรื่องกรณีคุณทักษิณเนี่ย สองข่าวมาพร้อมกันวันที่17เนี่ย ข่าวแรกก็คือ กรณี112เนี่ย นะ ศาล ชั้นต้นใช่ไหม บอกว่าให้ยกฟ้องนะ หลักฐานไม่ชัดอย่างเงี้ย ไล่มานะ ปรากฏว่า ล่าสุดเนี่ย มีการกลับคำตัดสินนะ แล้วก็แปลว่า112เนี่ย เขาอุทธรณ์นะ อุทธรณ์ผล ก็เลยกลายเป็นว่าต้องสู้กันจนถึงฎีกาแล้วครับงานนี้ ก็โดนฟ้อง แล้วอีกข่าวหนึ่งซึ่งมาพร้อมกันเลยก็คือ การ กลับคำตัดสินเหมือนกัน ไม่บังเอิญหรอกนะกลับคำตัดสินจากศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ ที่ให้ยกฟ้อง นะครับกรณีที่ เรื่องหุ้นนะหุ้นชินคอป ซึ่งคุณทักษิณเนี่ย นะได้โอนให้ โอ๊คพานทองแท้กับเอมพินทองทานะ แล้วก็ ในราคาหุ้นละ1 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าไปขายให้เทมาเซกนะ ทีนี้ การขายเนี่ยมันก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเพราะว่ามันอยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหมซึ่งตามกฎหมายก็ไม่ต้องเสียซึ่งตามความเป็นจริงเนี่ย มันก็ไม่ควรจะมีอะไรของพ่อเขาให้ลูก แล้วลูกเขาก็นะจะไปขายก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยนะมัน เราก็คงจะเห็นว่าในเมืองไทยมันมีข่าว ว่ากษัตริย์ภูมิพลท่านไม่พอใจอย่างมากขายให้ใครอะนะ อันนี้มันอยู่ในรายงานข่าวนะ เป็นเรื่องเล่าก็แล้วกันนะ จากนั้นก็เป็นที่มาของการที่คุณทักษิณนะโดนไล่บี้นะจนอยู่ประเทศไทยไม่ได้ ก็จะไม่ลงลึกในเรื่องนั้นนะ แต่จะตั้งข้อสังเกตให้พี่น้องได้เห็นสั้นๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณและตระกูลชินวัตรเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าสงสารมากนะ น่าเห็นใจ แต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นกรรมใครกรรมมันนะ คุณทักษิณแกตัดสินใจเลือกเส้นทางนั้น แล้วเชื่อมั่น ว่า ชะตากรรมของตัวเองที่ไปฝากเขาไว้แล้วเนี่ยกลับมาด้วยความจริงใจนะจะกลับมาช่วยบ้านช่วยเมืองแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครเนี่ย นะแล้ว ทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้นนะ คือการที่ทั้งสองคดีเนี่ย มันออกมาอย่างนี้ในลักษณะแบบเดียวกันเลยคือ กลับคำตัดสินที่เคยมีก่อนหน้านี้ คุณทักษิณกลับประเทศไทยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องเชื่อว่า เรื่องหุ้นเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วไอ้จะยึดทรัพย์ต้องจ่ายภาษีคืนนะตั้ง 17,600 ล้านบาทนะ 17,600 นี่พวกเราเนี่ยนั่งฟังกันอยู่เนี่ยมีใครมีเงินเก็บถึงล้านไหมเนี่ย ใช่ไหม มันไม่ใช่ง่ายๆ แล้วเขาทำมาหากินนะลูกเต้าเขาก็ทำงานนะแล้วมีเงินขนาดนั้นนะ แล้วต้องไปจ่ายคืนในตอนนี้ดีมันไม่คิดดอกม่วงดอกเบี้ยอะไรด้วยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้สรุปว่ามันจบแล้วเพราะเป็นศาลฎีกานะ ก็ต้องจ่าย 17,600 ล้านบาท เงิน 17,600 ล้านบาทมันน้อยซะที่ไหน คนเราอะถ้าเราคิดว่าไม่ได้ผิดเงินทองหามาได้ พ่อส่งให้ลูก เสร็จแล้วก็ขายในตลาด มันอ้างว่าประเทศเสียรายได้เอาจะเสียรายได้จากตรงไหนเพราะมันไม่ต้องจ่ายอยู่แล้วกฎหมายก็ไม่ต้องให้จ่าย คือเนี้ย ปัญหามันคืออย่างนี้ ทีนี้ เรายอมรับอย่างหนึ่งว่า กษัตริย์ นะ เป็นคนที่ อภัยโทษให้คุณทักษิณนะ10 ปีเหลือปีเดียวเนี่ย แล้วคดี112เนี่ย เรื่องเป็นเรื่องตลกร้ายนะคุณทักษิณไปพูดที่เกาหลีใต้นะ ก็สองศาลเข้าใจว่าสองศาลแล้วมั้งก่อนหน้านั้นจะบอกว่า มันไม่มีมูลนะมันไม่มีหลักฐานเพียงพออย่างเงี้ยไม่ชัด หลักฐานไม่ชัด วันนี้กลายเป็นว่าพลิกมาอีก ถามว่าถ้ามันรับคำสั่งจากกษัตริย์วชิราลงกรณ์ว่าคนเนี้ยฉันเรียกเข้ามาฉันอนุญาตให้เขามาละ นะเขามาเป็นพรรคพวกฝั่งเราละมารับใช้ คนที่ปฏิบัติการต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปทางเดียวกันใช่ไหม แล้วทำไม เราอ่านการเมืองก็ต้องบอกว่า ทักษิณอยู่ในการเมืองเนี่ยนะยังไงเขาก็ไม่ปล่อยนะคือเขาจะต้อง เอามีดจี้คอไว้หรือไม่ก็มัดผูกตรึงเอาไว้ ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวก็คุมไม่ได้อีกและประวัติมันมีมาแล้ว นะ ตั้งแต่ราชการก่อนเนี่ยก็ต้องถือว่าไว้ใจไม่ได้ก็ต้องผูกล่ามเอาไว้ ล่ามด้วยคดีแต่การยึดทรัพย์เนี่ยมันหนักเกิน มันหนักเกิน ถามว่าวชิราลงกรณ์รู้เรื่องไหม จะบอกว่า ไม่รู้เรื่องเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันก็พูดได้ยากนะการจะทำอะไรอย่างเงี้ยถ้ากษัตริย์เห็นดีเห็นงามให้กลับประเทศแล้ว ทำไมเรื่อง112มันไม่ปัดเป่าไปให้หมด ก็อาจจะตอบได้ว่าเอา ก็เป็นล่ามโซ่ไว้ไง ไม่ต้องกลัวหรอกไม่โดนหรอกอะไรเงี้ย ปล่อยล่ามโซ่ไม่ได้อะไรเงี้ย นะ แต่เรื่องยึดทรัพย์เอา อุตส่าห์นะปราณี10 ปีให้ติดคุกปีเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเมื่อเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ต้องปล่อยอย่างเงี้ยนะ อย่าไปเอาของเขาเลยเนี่ยแต่ว่า ในบ้านเราเมืองเรานี่ ได้ข่าวว่าเงินในบัญชีคุณยิ่งลักษณ์โดน กรมบัญชีกลางหรือกรมอะไรส่งเขานะ มันถอนไปนะ มันถอนไป 2-3 ครั้งมั้ง แปลว่าคนจ้องเอากองเงินตรงเนี้ยไป แล้วที่บอกยึดทรัพย์ไปก่อนหน้าอะไรทั้งหมดเนี่ยยึดไปแค่ไหนอยู่ตรงไหนในมือใครบ้างเป็นเรื่องน่าสงสัย แล้วงานเนี้ยถ้าเงินเนี้ยคุณทักษิณจ่ายนะ พี่น้องว่าเงินมันจะไปเข้าที่ไหน ไปอยู่ตรงไหนไปขยำรวมอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วมันจะไปถึงใครเนี่ย ตั้งคำถามได้ แต่ทีนี้เนี่ยอีกคำถามที่มันน่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะ timing ของมันเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า คุณทักษิณเนี่ยกำลัง น่าจะได้รับนะนิรโทษกรรมหมายถึงปล่อยก่อนนะ เพราะด้วยอายุด้วยเงื่อนไขต่างๆเนี่ยหนีไม่พ้นยังไงก็ติด1 ใน 3ของ1 ปีมันก็3 เดือนกว่าๆก็ใกล้เต็มทีแล้ว นะกุมภาอะไรเงี้ยอย่างช้าสุดเนี่ยก็ต้องได้ออกแล้ว แล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ลักษณะของการยืด112เนี่ยมองได้อย่างหนึ่งเลยว่าไม่ต้องการให้คุณทักษิณออกมา ทันการเลือกตั้ง ถ้าอย่างนั้นใครอยู่เบื้องหลัง แน่นอนฝ่ายที่ได้ประโยชน์คือภูมิใจไทย แล้ววันนี้กะจะเล่นเต็มที่ แล้วคนที่เล่นตรงนี้เนี่ย ถ้ากำจัด ระบอบทักษิณได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ให้มันแพ้การเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ยึดทรัพย์มันอะไรเงี้ย การยึดทรัพย์ การให้คุณทักษิณอยู่ในคุกต่ออะไรเงี้ยแล้วในช่วงที่จะต้องมีการเลือกตั้งเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือฝั่ง ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยจะมีอิทธิพลไปนะ บีบหรือว่าขอร้องหรือว่านะไปร่วมมือกับศาลไหมประเทศไทยเรานี่อะไรมันก็เป็นไปได้นะ คนมีอำนาจเนี่ยมันใช้อำนาจ แล้วที่เขาเข้าสู่อำนาจเนี่ยก็เพื่อ จะได้นะอาศัยอำนาจเนี่ยทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ แสวงหาประโยชน์ในอนาคต ทีนี้การจะทำอย่างนี้เนี่ย จะว่าเป็นแผนของภูมิใจไทยอย่างเดียวเนี่ยมันกล้าทำเหรอ ถ้ามันไม่สอดคล้องกับ แนวทางของระบอบ แนวทางของระบอบทำอะไร ก็เนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยแกก็บอกว่านี่ timing ตรงนี้ก็แปลว่าต่อไปเนี่ยนะให้ดูนะ25 สสของพรรคประชาชนเนี่ยในจำนวน44เนี่ยกำลังทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ถ้า รับคดีเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะ จะอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรนี่มันก็จังหวะ timing เนี่ย แล้วทั่วไปเนี่ยเขามักจะมาใน timing ที่มันเหมาะสมเสมอเพื่อประโยชน์ของเขานะ นี่มันก็ต้องจับตาต่อไปนะ แล้ว ถ้านะตัดสิทธิ์ 44 สสตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันเหมือนกับว่าคนไทยเนี่ย พร้อมทำใจยอมรับประมาณอย่างนั้นนะและจริงๆมันไม่ควรอย่างยิ่งอะ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องกระทบสถาบันกษัตริย์โดยตรงนะ ถ้า 44 สสซึ่งเขาเซ็นชื่อนะให้เสนอกฎหมาย แก้กฎหมายมาตรา 112 เนี่ย มันไม่ควรจะผิดอย่างยิ่ง แต่ถ้าเขากล้าฟันธงเนี่ยถามว่าสถาบันกษัตริย์รับรู้ได้ไหมไม่รู้ไม่ได้ถ้าเขาไม่ นะ อนุญาตให้ทำได้เนี่ย ใครก็ไม่กล้าทำ ประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ถ้ามันเป็นส่วนที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ปรึกษาไม่ได้ถามว่ากษัตริย์มายุ่งไม่ยุ่งหรอกไม่ยุ่งหรอกเนี่ยก็ดูนะ ราชเลขาธิการไปนั่งหัวโต๊ะองคมนตรีเขาถึงกันหมด กลไกเหล่านี้มันตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 แล้ว องคมนตรีประสานเครือข่ายกัน แล้วคนที่ไปอยู่ในรัฐบาลอนุทินตอนนี้นะ พร้อมกับคนที่ แม้ไม่ได้อยู่ก็เป็นเครือข่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย เขาถึงกันหมด ถึงกันหมดแล้วถึงเวลาถ้าเขาจะ ประสานแรงกันมันมาได้เต็มหมด รัฐบาลครั้งหน้าถ้าไม่มีเพื่อไทยเนี่ย เขาก็ยังรวมพรรคอื่นดีไม่ดีถ้าจัดการเพื่อไทยมันก็ยัง เพื่อไทยมีกำลังน้อยก็เรียกว่าจะเรียกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ เพราะเป็นรัฐบาลเองไม่ได้แล้วเราจะมาจับมือกับทางส้มนี่ก็ยากเป้าหมายเขาคือขจัดทั้งส้มขจัดทั้ง แดงผมจำได้เลยวันใหม่ๆที่ นะพิธาไม่ได้เป็นนายกหลังการเลือกตั้งนะ ผมก็บอกว่าเนี่ย คุณทักษิณจะกลับเนี่ยเขาจะดึงมาเพื่อทำลายทั้ง แดงและทำลายทั้งส้ม พูดนะก็มั่นใจแค่ 80% นะ คือถ้าทักษิณทำได้เพื่อไทยทำได้ดีมันก็ไปแล้วก็เป็นตัวแทนถาวรแต่ถ้าทำไม่ได้ เขาก็ทำลายทิ้งเสียแล้วก็พร้อมกับทำลายส้มด้วย วันนี้มันจะออกไปทางนั้นจริงๆนะ เพื่ออะไรก็เพื่อจะได้มีการนะ ปกครองในระบบที่ เขาคุมได้ สังเกตรัฐบาลอนุทินเนี่ยเอาคุณสุภจีหรืออะไรเข้ามาเนี่ยเริ่มมีเอาคนนอกเข้ามา แล้วมันจะมีกระแสการดันบอกว่า เนี่ยไม่ต้องเป็นนักการเมืองก็ได้มาเป็นรัฐบาลนะ มันเหมือนกับว่า จัดการพรรคการเมืองเอาเฉพาะพรรคการเมืองฝั่งที่ตัวเอง นะเชื่อใจ เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องการบริหารประเทศนักการเมืองมันเละเทะเดี๋ยวเอา นะคน ดีทั้งหลายของสังคมไทยเนี่ยเข้ามาบริหาร ทิศทางจะเป็นอย่างนี้หรือไม่เนี่ยต้องติดตามดูนะ แต่เนี่ยเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยคือพูดกับทุกท่านที่รู้จักกันเนี่ย เราก็เห็นอกเห็นใจอะ แต่ไม่รู้ยังไงเพราะแกตัดสินใจเลือกอย่างนั้น นะครับก็ต้องรับผลกรรมของการตัดสินใจของตัวเอง พวกเราทั้งหลายที่อยู่ข้างนอกเราอยากให้สู้กับระบอบนี้แล้วปัดเป่าให้มันถูกต้อง ปลอดภัยแล้วค่อยกลับค่อยไปช่วยกันบริหารประเทศ แต่เมื่อมันก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย นะ มันก็ต้องสู้กันต่อไปนะ แล้วพวกเราที่เห็นร่องรอยอย่างเงี้ยผมถึงบอก มันต้องมองหาสิ่งที่มันดีที่สุดสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วดูตามความเป็นจริง ระบอบนี้มันโหดร้ายนะ คนในครอบครัวชินวัตรผมก็เห็นอกเห็นใจนะ แต่ทำไงได้คุณเลือกไปอยู่ในภาวะอย่างนี้ นะอยู่ใต้ความกรุณาของเขาแต่ปัญหาคือ ความกรุณาเขามีขีดจำกัด ถ้าเขาเดือดร้อนเขาก็ไม่สนเขาให้ไปแล้ว แล้วไปต่อรองมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วแต่จะนะกรุณา แต่นี่ปัญหาคือมันมีคนที่ไม่กรุณาและคนที่ เจ้าก็ไม่ใช่เขาจะไม่ยื่นหน้ามานั่งสั่งการทุกคนหรอก ศัตรูเก่าศัตรูใหม่ที่มันเกิดขึ้นมันก็จ้องทำลาย แล้วคนที่มันเป็นสลิ่มมันเกลียดระบอบทักษิณเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นมันไม่ได้หายไปไหน นะครับเมื่อกล้าเข้าไปอย่างนั้น เมื่อวันนี้ การคุ้มครอง จากเจ้าของระบอบเนี่ยมันดูเหมือนว่า นะมัน ไม่ได้ปัดเป่าอะ ถ้ามองในแง่ดีก็บอกว่าก็แค่เป็นการยืดออกไปแต่เล่นกระเป๋าถึง นะ 17,000 ล้าน กว่าๆเนี่ย มันไม่ธรรมดาซะแล้ว นะชักสงสัยซะแล้วว่า นะครั้งนี้ <coughs> นะมีอะไรติดปลายนวมใครยังไงบ้างหรือไม่อย่างไร รีด ทั้งกดขี่ขูดรีดเต็มครบรูปแบบ นะเมื่อเล่นกับระบอบนี้เป็นอย่างเงี้ย นะท่านทั้งหลายก็อย่าโลกสวยกันแล้วกันนะใครที่เป็นนักการเมืองเป็นนักต่อสู้นะโดยเฉพาะพรรคประชาชนนะเห็นเป็นตัวอย่างต้องเรียนรู้ คุณบุ่มบามไม่ได้แล้วคุณคิดการเล็กก็ไม่ได้ โอเคนะครับพี่น้องเหลืออีก10รายนะ เตือนเอาไว้นะรีบๆสมัครกันซะให้มันครบๆซะนะ แล้วก็จะได้กลับมาประกาศกลับมาเต็มร้อยแล้วผมจะได้ลุยนะรายวันเลยเพราะวันนี้จากนี้จนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย ไม่นานนะพี่น้อง บอกขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ขยับกันก็ ถ้ามันได้เกิดอะไรขึ้นนะก็อย่าว่ากันก็แล้วกันนะอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนบุญรักษานะครับ